ครับผมสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเซลหมูครับจากประเสริฐผลยูสคาร์สาขา101นะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถที่จะมาแนะนำลูกค้านะครับเป็น HONDA Accord คันนี้เลยครับคุณลูกค้า คันนี้นะครับเป็น HONDA Accord ปี 2012 นะครับลูกค้าตัวนี้เป็น รถโฉม Japan นะครับตัวนี้โฉม Japan นะครับ รายละเอียดของรถสมบูรณ์แบบสมบูรณ์มากเลยนะครับลูกค้า ดูได้เลยครับรถคันนี้นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2012 นะครับเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับเป็นโฉม Japan นะครับลูกค้า คันนี้สภาพสวยมากครับ กับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆของทางร้านนะครับประเสริฐผลยูสคาร์สาขา101นะครับดาวเพียง 1,900 บาทเท่านั้นเองครับลูกค้าออกรถได้ทุกอาชีพครับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อผมได้ตลอดเวลาครับ 0997823914 ครับผมเซลหมูยินดีให้บริการครับต่อมานะครับผมจะพามาดู มุมกว้างๆเลยนะครับของรถคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กนะครับจาก ทาง Honda เลยนะครับเป็นของ Honda เลยนะครับล้อแม็กขอบ 17 นะครับคุณลูกค้ามาดูด้านหน้ากันบ้างครับด้านหน้าตัวนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ จากโรงงานเลยนะครับมาพร้อมกับสปอตไลท์นะครับหรือไฟ fog lamp นั่นเองนะครับ การตกแต่งของ HONDA Accord ดูหรูหรามากเลยนะครับกับโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆดาวเพียง 1,900 บาทครับคุณลูกค้า มาดูด้านหน้าบ้างครับกระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับ สวยจริงๆครับ ต่อมานะครับคุณลูกค้ามาดูด้านข้างกันบ้างครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ HONDA Accord นะครับตัวนี้มาพร้อมกับ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผม ที่เปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับ ทั้ง4บานเลยนะครับคุณลูกค้า ต่อมาผมจะพามาชมด้านในนะครับคุณลูกค้า มาชมด้านในนะครับ แผนกล้องไปเลยครับช่างกล้องครับ ภายในห้องโดยสารนะครับคุณลูกค้า เรียบหรูดูดีมากเลยครับคุณลูกค้ารายละเอียดเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ HONDA Accord นะครับคันนี้เป็นรถปี 2012 นะครับวิ่งมาเพียงแสนกว่ากิโลเท่านั้นเองครับคุณลูกค้าคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พวงมาลัย power พร้อมระบบมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะครับ อย่างที่ผมบอกไปครับ คุณลูกค้ารถคันนี้เป็นรถปี 2012 เป็นโฉม Japan ครับโฉม Japan เนี้ครับจะมีซันรูฟมาด้วยครับ ซึ่งโดยปกติแล้ว Accord โฉมนี้จะไม่มีซันรูฟนะครับ ตัวนี้เป็นซันรูฟไฟฟ้านะครับ เปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับ คุณลูกค้า ตัวนี้หายากมากครับ ดาวเพียง 1,900 บาทครับลูกค้าออกรถได้ทุกอาชีพครับ ที่ประเสริฐผลยูสคาร์สาขาร้อยเอ็ดเท่านั้นเองครับคุณลูกค้า เนี่ยครับต่อมานะครับ ผมจะพามาดูเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ เบาะนั่งด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังสีเบจนะครับ คุณลูกค้า กว้างขวางสะดวกสบายครับ มาพร้อมกับที่เท้าแขนนะครับ คุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับ ที่เท้าแขนตรงนี้นะครับ เดินทางไกลสบายครับ ตรงนี้ไม่เมื่อยล้าพร้อมกับช่องนะครับ เปิดไปด้านหลังได้เลยนะครับ คุณลูกค้า นี่นะครับ เราลืมสัมภาระไว้ด้านหลัง เราสามารถมือล้วงไปได้เลยครับ เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่งอำนวยความสะดวกสบายให้กับลูกค้านะครับผม แล้วก็ Accord ตัวนี้นะครับจะมีช่องแอร์ที่ด้านหลังนะครับสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนะครับ คุณลูกค้ารถสวยมากเลยครับ คุณลูกค้า ภายในเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับแอร์แบ็กรอบคันนะครับคันนี้ครับ กับโปรโมชั่นดีๆ เด็ดๆ ดาวเพียง 1,900 บาทที่ประเสริฐผลยูสคาร์เท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณลูกค้าผมขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ HONDA Accord ตัวนี้นะครับ ดาวเพียง 1,900 บาท ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อผมได้ตลอดเวลานะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ